บททำโทษของเกมนี้คือ ดึงเจลบอยขึ้นน้ำคนที่แพ้จะต้องดึง
โอเค โอเค
อีกสามคนขึ้นน้ำพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
เอาไป
เอ้ย อย่าดึงดิ เฮ้ย
เดี๋ยวดิพี่เจ
เฮ้ย
ไม่ได้ทำอะไรเลย
นี่ เฮ้ย เฮ้ยหืม เฮ้ย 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 นี่
สบาย สบายดี
แค่นี้ ไหนๆเราก็มาแล้ว
ไปกระโดด
ให้นานกัน
ไปไปเล่นด้วยไปเล่นด้วย
ไปไป
ไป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  คุ้มค่าตัวไหมเนี่ย นิวทำ
ทำได้ นิวทำได้
ไป
เร็ว โอ้ยเกมไม่ดีอยู่แล้ว อีมาตกระกำลำบากทำไม เดี๋ยวอย่าจับ ได้ได้ได้ เฮ้ยงั้นผมลงขอพี่เจเลยไหมถ้างั้นนะ
ได้ได้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวลงด้วยเดี๋ยวลงด้วย
จับมือจับมือจับมือดีกว่า
พี่เจเดี๋ยวหนึ่งสองสาม
หลังจากที่เปียกน้ำมาใช่
ครับ
ดูเหมือนเราจะเปียกกันอีกแล้ว
ใช่การเรื่องเตะบอลเนี่ยผมว่าผมก็ไม่ไม่เป็นรองใครก็เป็นหนึ่งในครอบครัวเหมือนกัน
โอ้ยระดับกุหลาบสวนนะทำไม
สวนกุหลาบ
ผมพอเตะได้ครับ
เตะบอลเหรอ
เตะหน้า
เกมชิงบอล เกมเล่นครั้งละสองคน เจนบอยแต่ละคนจะต้องแข่งกันยิงบอลเข้าประตูฝั่งตรงข้าม เข้าหนึ่งครั้ง นับเป็นหนึ่งคะแนน แต่ละเกมเล่นรอบละห้านาที คนที่ทำคะแนนได้น้อยที่สุดจะไม่ได้สแตมป์
แต่ว่าเราไม่ได้ใส่หมวกบนหัวค่ะ เราใส่หมวกครอบหน้า
โอ้โห
ฮะแล้วได้ไงอ่ะโอ้มันเห็นรูนี่ไง
โอ้โห ทำจริง นิวเดินตรงเลยบอลอยู่หน้าเดินตรงเดินตรง
ไปไปไปนั่นแหละนั่นแหละ
นิวเดินตรง
ถูกถูกถูก
นิว เฮ้ย เลิศ
Luca. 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 Luca.